เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2557 พลตรีหญิงคุณหญิงอัสนี เสาวภาพ ประธานคณะกรรมการอำนวยการในการจัดงานครบรอบ 100 ปี วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วรุณยุพา รอยกุลเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ร่วมแถลงข่าวการระดมทุนก่อสร้างอาคารเรียนรวม และหอพักนักศึกษาพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา และฉลอง 100 ปี วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ณ หอประชุม ตึกศักรินทรภักดี วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย
100 ปี
โครงการก่อสร้างอาคารเรียนรวมและหอพักนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ของการเปลี่ยนแปลง 100ปี ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสังคม 100ปี ที่จะช่วยสร้างให้พวกเราสานต่อพระราชปณิธาน
สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เป็นอาคาร 25 ชั้น ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการพยาบาล ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยจึงได้ครบ100ปีนี้นะครับ
ห้องสมุด ห้องเรียน
ก็จะได้มีการ
ที่จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะการดูแลผู้ป่วย
สร้างอาคารใหม่นะครับก็เป็นการศึกษาก็ต้องการความได้ร่วมอนุโมทนาบริจาคอาคารนี้
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ฉะนั้นก็ผมก็ให้ขอเชิญชวนให้ท่านที่
และในโอกาสครบรอบ 100 ปี
มีจิตศรัทธานะครับ
วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย
ช่วยสมทบทุนนี้ด้วย
จึงขอเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้มีจิตศรัทธา
แล้วก็ขอถือโอกาสในวันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนไม่ว่าทางกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ช่วยบริจาคเงินบำรุงในการสร้างอาคารใหม่ของวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย
ร่วมสมทบทุนด้วยการซื้อบัตรงานกาล่าดินเนอร์ ในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2557 โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จะเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดงาน ในเวลา 18 นาฬิกา ณ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต รวมทั้งร่วมกิจกรรมมินิมาราธอน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้สนใจสามารถบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย เลขที่บัญชี 045-5-81999-9 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ 022564092-8 กิตติจันชาติถ่ายภาพ ณพินแย้มประยูรสวัสดิ์ข่าว